เอ้ยหนึ่งซับหนึ่งไล่หนึ่งแซ่เพื่อเป็นกำลังใจสบายดีท่านผู้ชมเมืม่อคืนนี่เบาเฟืองพันโอ้พันปวดหอกปวดห่าคี่น้องเนาะจกว่าเป็นยังตื่นสามารหรอบอกสัเกเจ๊เ็นนั่นพิธีกรรม,มยังนี่เบาเฟืองตัวนี้ตัวนี้ตัวฮาบลูกสายา มุซายาแบบนี้เลยไหมดูเขาออกจากนี่ไปเขาเขากับไปดูซาบอนเขาปนยาผู้นเนาะมาคันค่อยบริเฮตตอนนั้นเขาเฮตไปได้ว่าเดี๋ยวครับเอเอเขาฟัเมืดละเขาคนยาแล้ว่อยไปเ็จใส่เส็จใส่แล้วนี้มันเป็นยาแล้วเพื่อเอาไปกินแล้วก็ดีพัสุกนเสกแบบใด้ในหอยใจว่าแบบใดว่าแบบใดสัน่นๆสัน้นๆก็ไเลยหอยหอยกำลังมาได ใครกำลับบ huh? uh, ัไใดใครกำลับบัวใดบ่ได้ได้เนาะยันไปพาไปเบิ่งยาเด้ใครกำลับบ่ได้พุ่นเนาะเสกอยู่ในหัวใจคันปลว่าเคยเฮ็ดแบบนี้มันเป็นพืชไม้ต้นตอกเด้ปึ๊บเขาเฮ็ดเป็นกองไว้เบว่าตัวนี้เดี๋ยวนี้เป็นยาแหละเพื่อเอาไปกินกระดีเปิดเป็น คนเอามาพึกอมาพาเจ็บเส้นเจ็บเอ็กระดูกทับเส้นเบาะลงข้าวเบาะเป็นลูกนองเนื้อเบาะไดเป็ดชเสื้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยไปกินกันได้ละสุดยอดแล้วะอเดี๋ยวคนนี่เนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นครลลาเลยครลาลาบันมีอันนั้นยังมันบอกเรือเืออัไปก็บอดแมนของอะบธันแมนยาใท่หมมนบ่บธนแมนยาแท่เดี๋ยวนี้มันเป็นครัไม่ซื้อเลย เาแปแบบว่าเขาเอาไปกับ shifted. บ่มีประโยชน์อยังแบบนีงอ้ความว่ามีประโยชน์คือเ่็นตักก yeah like องใหญ่แบบนี้ส <parfait> ูกยแล้ววบนี้ด้วยแบบนี้ครับเขาเอาแปะอะไรแบบนึงแบบว่ามันได้มาตราฐานอะไรแบบนี้ลอยเปอร์เซ็นเป็นได้แล้ว หมืน่นมันลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วเห็นโบโซโบสักซิดมั้งมักซิดตัวนี้แอะขึ้นยอดอ่ะอันน่ะจะมาไะเซกอ่ะฮันฮอมฮันฮอม อันยังก็จะว่ายังก็ผภูเร่เป็นร้อยละอันเขามากินอะไรดีนะบ้านผุดสะอาดบ้านผุสะอาดสะอาดทางคัดท่อมทางใส่เนื้อผุว่าแล้วเขาเขากินแล้วเขาอันเป็นยังไงเราทำอีกทั้งพอพอเราเตื่อยเนาะนะพอเราเตื่อยโน้ยเองน้ยแล้วแบบีกินแล้วก็ขอตังไดแล้วแล้วแบบเอิ่นนี่ได้แล้วนะตะกี้บ่เอิรนเลยบ่เอิรนโบฟ้ะ เปิดป๊ะปักแล้วก็พอนก็เป็นอมพาตนะปวเข้าข่อนะเป็นอมพาตแล้ววันี้เข้ากจเอาอ่องมอไปกินยาตัวนี้แหละเอาอ่องมอเลยเอาอ่องมอไปเลยเอาอ่องมอไปยาตัวนี้เราเป็นเสลาผู้บรรพูนเท่านั้นตอนนี้ยังโมโหเทอะแต่ว่าลูกขุนคอข้องเยียงเออแม่แเราจากข้อเงียง่ปากปักไบ่ตะกี้เฮ่โปฟ้ากกตีงเป็นรอยออนหรืักนึงเนี่ย แต่นี้เออท่าไม่ได้เรอหย่อนกินยาตัวนี้เออย่อนกินยาตัวนี้พ่อพ่อเรากระมาเอาบัตรตึ้งเราเราบัตเสรมาเอาตึมอยู่กอ๋อเราตื้มไปโซเรลนะสิทุ่งนมแล้วพอกีทมาเอาเสาทุ่งทิ่เสาทงน้องนกมื่อเมื่อเสามาในจะท่งแหละแล้เรามาเราคนน้ายางยามมือเนื้อไปกอพูนักพนอยไล่ป้ายท่งเหรอพี่น้องเนี่ย เราอัน local อันนี้อันที่ดสวนกตุ้งานนมอนแง่บ่ไดเาไม่เท่าเขาโอคุมงานเลยนะแม่นะมันาจะ่ไทยลงวัดมานาด้ยม่นาบอกน้องนำมาให้ลังวัดสองเสลิงสองสลิงครจะห้เลอร์ังหวัดป่าท้าพลิศยาต์ใชลาวเป็นัวหนานี่ให้รับเป็นน้ำไอ้นำร่ายยู่เนาะคันากร่มีเท้ามาซ่อยมีป้า หมอยากัเลาะหัวหมอากัเลาะเหรอมคุณี่แล้วสูตรน่ะสูตรเป็นบาเขาเนี่เด้อสูเบรสะทีเรายังบุคมีเนียเดีว่าคืนนั่นเนี่ยเราฮากะปะนีนเอ้าเราบมีเนี้ดีน่เราสดิงนี่อยู่ใา่เกาะ อันนี้จะจะสูตรอะไีนสูตรสูตรตอนไหนตอนค่อยเข้ามาเนยตอนซาวล้ก็ูห้องเขามาบึงเนี่ยจยังเป่านางอันลินตสัตว์ค่อยลงมาพี่หน่อยจะทำอ่ะมาเฟืองไปเ่ยคือว่าไปบึงอันนั้นจเขาเอาดินไปทมเพื่อนนี่นะบอกเขาปลเพื่อนเตรลังอีก เบว่าแค่เข้ามามันมีบอลพักบอลสิก,กินเข้าบอลเบว่านอนลิ้นนะแล้วเขาปุกเต็มหลังมาเป็นลอยโอ้กายลอยได้เนาะมันจะใช่หยาคนนีนะคนลอยคนลอยก็คนเจอากาเจอหึ่งโอ้นคนกาดีบูฮอดทางเขางหยาทางของยาจะสีตางเมื่อจากจากเป๋า ở sao thông sao thì nó mà để xây nhà ở sao thông ừ. nông nốc bưng ăn ăn à hốc thông đây ngang, ừ. bưng con na mà ừ sò bưng tô ăn ăn tem tem đây xây bàn cái chậu ăn sả lạc này โตเาใสุ่มนละเราอยู่บ้านเาสเอกับฝากสื่อเนะมันว่าบบยืนว่าโอ้ิปหายกเนบสะพนไม่เยงไม่จอไกลยังว่านี่นั่งเลยดันมาตน ออ ils, ดีใจวาแม่เถ่า <fry> ด <UC S> ีใจได้เนาะมีเดี๋เ็จงานทำแล้วเนาะเ็จงานทำตัวเถ่าวมาซอยกันเนาะมาเราไปหางยามเนยหกเราไปหางยานเนยกลอนหางยาบนยเหลวก็ได้ช่ไหมเนี่ยนี่จะไปเ่า ตะกี้ได้ตากแดดก้อนเหมืนบอกเดี๋ยวนี้ตากแดดอุปทันเนาะอันโตเราตากแดดเมื่อวานนี่ดิีใส่กันตากแดดเอาปนนะเอาปนใส่กันเลยเราเบายาวเน่ เมาแย่าเลยพี่น้องอันนี้เ uh> ป mm ็นย่ย um> ังวะเฟิงอันนี้นะกำลังจะโค้ง ตัวนี้มันเป็นเครือเปก่เลยว่าเป็นตนมีน้ำเป็นบ่มีน้ำลายวะเตกีนี่เาก็ตมกินอยู่บ่มันดีดีังไงกับมันเครือคงที่ร่ยางเข้าวบุญบ้องเราบ้องเา สายยาวลจะเอาจะพเอานี่ยเอาเอาเอาตัวเอาพูดไงเนาะใายดีเนาะขช่ดีเนาะอือนีอนนอมนนคนยังน้อยมากมือเนี่ยอเป็นร้อยอมากมือนะอลดแต่ฝังสน่โอ้ต้นแรงเนี่ยเขาเชื่อออกมาลายุเขาโทหารห คนนชส้นสาวสามสิบตัวเขาจะมาไงครับตัวแข็งไปเที่ยวกันยังกับแปดะรนี่เขาก็มาแันยังประมาณสามสิบ,บางคนก็ไปแบรหนดูอ,อนันอนั่นเป็นอามพาตไเขากมันเงินเป็นสาวสสิบล้านบดมาหาพีก่กับไเข้านี่ตากตไต่ได้ เอาเมเวนกัมตี้เอาเมียเมียบ้านเนี่ย,จ,ยจะลงถืดยาตัวนี้สร,ร้างกรรมสร้างเวนช่วยคนแดงกดกรรมกดเวนทิ้งเองแดงเจอฮีหลับได้สี้งมงม <laughs> <c oughs> ไปแล้วจะโขงมเมื่อกี้นะตา,า,ามพี่น้องฝากมาสื่บเ<ม>พิ่นเป็นยังไงเพิ่นเป็นเป้าว่านเป็นไรอะไรเนีเ่ยคุณแม่เอาไปทำเพิ่นทิ้งบด ไปให้ชุดทำอิดทำหุบคุบเพิ่คือบาเ่าเดียว,วมาเอามือนันอีดหา้าสิบุเอาไปไวแ้แด่มาเป็นเอา,า,ม,ามาเป็นเบาหวาหนมาได้สิบปีมาเป็นเบาวานลงเปื่อยนนรเป็นปีกายนี่มาตีนเราทันเปื่อยขึ้นหลังเชงทางขาดนำร้ประกุว่าอีินเนอ้าอยานตัวให้ยิ่ขึ้น มดโมหนึ่งมันแห้งบาบหนึ่งแห้งบาบล,ลุงเราบันนี้อันเพิ่นละกลิ่นอีกตื้มโมที่ซองนี่คือว่ามโมที่ซองเป็นละหากออกทางหากทางไข่มันขึ้นทันบันนี้เพิ่นเพิ่นไข่อันเศร้าแล้วเพิ่นตาเ,าเศร้าเลยคือว่าเบาตน้นเบาคิงเราอันเดี๋ยวนี้นี่ตกเก็บเบิดแล้วบาบ เิ่นยูแกนเ้าแม่ดองเชนกะยักมาอยู่ยักมาเห็น่อนพอดีผลิตยาเอาไก่ชนยาอะไยเราชนลายพี่มาทีมาห้ามเปาให้ตื้เป็เส้นมาได้ลปุยใส่กบบบื้อบ่นเกียมเอาไปตัดเกี่ยมเสไปตัดเหร ยามเจีบไปตันเราอีเมะเราบาโอ้สุดสาวเอาไปอีนม้เป็นแบบนี้บ่าวฮลูุกเจ้าเป็นเนี่ยเป็นบาวว่านบ้านมันก็เป็นบ่าวว่านกินยานีเบื้องก้นอีเมะตวในบ้านเ็จะเป็นบาวว่านอีเมะก็มาซื้อยาใพวกพวกป้ากันซี่เนาะก็เห็นเลืดเห็นปีเห็นเล้ดเห็นเดดเห็นหมนยาพิษยาแก้วเ็ เต่าแล้วเห็นเพม่อนกับบาเเงินตกเก็บเบิรตเราแต่ว่าบดได้ท่าหูมาให้เปินเบิหนกบดได้ท่าหูอะไรตัใจน้ำในกเซ็จให้แก่ได้เราเสียเอาบอคนเอาะเสียเอาเมื่อไห เราเราคือว่าบอกว่าทีโซ่บอกหน่อยเดินเทนี่แหละเอาเท่า่แหละเตวาทงและเนี่ปนแทมมานึงแทมเนี่ยเออโอ้ยมาตะกองตะไก่พี่หน่อยอันนั้นก็มาตะเกนเท่าอไนันนี้ไม้เรตี้นี่เสียงรถนะแมนบอก แม่แน่อนอนเลยมาสือ่อยาวแะ้วพี่น้องมันสือ่อยาไว้

สำหรับที่นี่ก็คือเห็นน้ำกันเลยพี่น้องเนาะก็ที่บรรดาคนที่กินกะข้าเจ้าก็เอาง่ายๆชาขันบบถือกับซีบอมบอมมาสือเนาะอันนี้ก็เบิ่งน้ำกันบอร์ไกโอน่าบอร์ไก่อยังเลยพี่น้องชาขันโบถือกินบบถือหรือว่าอยังกับคุคนกับซีบอมมาสือแต่ว่าคนที่มาเนี่ยข้าเจ้า มาลองชิมแล้วก็จะคิดว่ามันมันดีมันยังเนาะะตอนนี้ไปเบ่งเบาเฟืองคนกำลังประกอบพิธีอยู่ยัง เขาเฮ็ดมันหักกันและมันเฮอมันเปลี่ยนใดไส้ตัวหนุกเนี่ยกันตัวท่าภาพเดิมคารวาเขาเมียกันอยากได้พวเมียเขาในเมียกันได้การวะเขาเฮ็ดแล้วคือหักกันนะครับเปลี่ยนมดไส่ก็ต้องเอามดใส่ใส่ให้แล้วเอาไปใส่ใส่ทีล้วก็หักลูกหักเมียยามเฮ็ดเอาใส่เฮ็ดเฮ็ดตะบคอเฮอมันขึ้มอันตัวนั่นสนุก่อยนีเลย เมือ่อนึงไปเห็ดเาว้าไป,ต,ป,ปนนต่อนไปเพิ่นกนระสิบกอพิธีเพิ่นบอส่งไปไซไปไซเสดยโอกาสนะพี่น้องเนาเสดยโอกาสมา,าส่งทันทีเราสีซอยตีนซอยมือเนาะเกิดเกิดเยอะในเมือง ไ,ได้เลยน่ค้องต้องใส่เวลาแลอนะสำหรับคลิปนี้เ่าสักเยก่ยกิดซีคอลาเพยงสนิ้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้เราองคำว่าสวัสดี